ใครที่รออัปเดตข่าวคราวของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้ค่ะ ตอนนี้ BEM นะคะ ประกาศแล้วว่าพร้อมทั้งด้านการเงินและการก่อสร้างค่ะ เตรียมลงพื้นที่เดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอน โดยจ้างช.การช่างนะคะ ก่อสร้างโยธาพร้อมติดตั้งระบบรถไฟฟ้ากว่า 120,000 ล้านบาทค่ะ นายสมบัติกิจจาลักษณ์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า BEM กล่าวว่าหลังจากที่ BEM ได้สัญญาสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ไปถึงมีนบุรี วันนี้ก็คือวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ บริษัทก็ได้ลงนามสัญญาจ้าง บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน ให้เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการก่อสร้างงานโยธาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตะวันตก บางขุนนนท์ไปถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และก็จัดหาติดตั้งระบบรถไฟฟ้าสำหรับทั้งโครงการค่ะ โดยช่วงตะวันออกจากศูนย์วัฒนธรรมไปถึงมีนบุรีนะคะ ก็มีกำหนดแล้วเสร็จภายใน 3 ปี 6 เดือน ซึ่ง BEM ก็มั่นใจว่าจะสามารถเปิดให้บริการส่วนนี้ได้ก่อนกำหนดอย่างแน่นอนค่ะ และในส่วนของช่วงตะวันตกนะคะ ก็มีกำหนดแล้วเสร็จภายใน 6 ปี มีระยะเวลาสัมปทาน 30 ปี นับจากเริ่มเปิดให้บริการช่วงตะวันออกนะคะ BEM มีความพร้อมที่จะดำเนินโครงการตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล โดยในส่วนของการก่อสร้างงานโยธาช่วงตะวันตก BEM มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างช.การช่าง ซึ่งก็มีประสบการณ์ความรู้ความชำนาญในงานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่มีความซับซ้อน โดยช.การช่างนะคะ ได้จัดเตรียมทีมงานและเครื่องจักรอุปกรณ์พร้อมเข้าดำเนินงานได้ทันทีในเดือนสิงหาคมปี 2567 นี้ค่ะโดยนายสมบัติได้กล่าวด้วยนะคะว่าการจัดหาติดตั้งระบบรถไฟฟ้านั้น ปัจจุบันอยู่ระหว่างเจรจากับผู้ผลิตเพื่อสั่งซื้อรถไฟฟ้าแบบล็อตใหญ่รวม 53 ขบวน ซึ่งจะแบ่งเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้ในสายสีส้ม 32 ขบวน และรถไฟฟ้าสำหรับบริการในโครงการสายสีน้ำเงินเพิ่มเติมอีก 21 ขบวนโดยบริษัทให้ความสำคัญกับคุณภาพและความปลอดภัยเป็นลำดับแรก เห็นได้จากโครงการที่ผ่านมาบริษัทเลือกใช้ผู้ผลิตจากประเทศเยอรมันและญี่ปุ่นเป็นหลัก สำหรับเงินลงทุนรวมทั้งสิ้นกว่า 140,000 ล้านบาทนะคะ BEM ได้จัดเตรียมเงินกู้ ซึ่งได้รับจากธนาคารกรุงเทพวงเงินประมาณ 120,000 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นเงินกู้สำหรับก่อสร้างงานโยธาช่วงตะวันตก 90,000 ล้านบาท และสำหรับงานระบบรถไฟฟ้าอีก 30,000 ล้านบาท ควบคู่ไปกับเงินทุนจากการดำเนินงานของบริษัทและแหล่งเงินทุนอื่นๆ เช่นหุ้นกู้นะคะ ทั้งนี้บริษัทก็คาดการณ์จำนวนผู้โดยสารในปีแรกของการให้บริการช่วงตะวันออกจะมีผู้โดยสาร ราวๆ 1.2 แสนคนต่อวัน และเมื่อเปิดตลอดเส้นทางคาดว่าจะมีผู้โดยสารราวๆ 300,000 คนต่อวัน สำหรับค่าโดยสารนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ 17 บาทไปจนถึง 44 บาทค่ะ โดยนายสมบัตินะคะยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของ BEM มีกำไรเติบโตจากการบริหารโครงการสัมปทานที่มีอยู่ทั้งรถไฟฟ้าและทางพิเศษ หลังจากกำไรที่เคยลดลงในช่วงโควิด-19 ตอนนี้ก็กลับคืนมาแล้ว แล้วยังทำกำไรนิวไฮในทุกปี จากจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับการควบคุมต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ และต้นทุนทางการเงินที่อยู่ในระดับต่ำ จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ผลประกอบการของบริษัทเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยการได้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มก็ถือว่าเป็น New S-Curve ให้กับ BEM นะคะ ช่วยเพิ่มความสามารถในการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง หนุนรายได้ให้กับสัมปทานตัวเดิมอย่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เพราะจะส่งผลให้ผู้ใช้บริการเข้ามาในระบบเพิ่มขึ้น โดยตั้งแต่เปิดการเดินรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตะวันออกนั้น จะมีผู้โดยสารประมาณ 80% เชื่อมเข้าสู่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินทันที อีกทั้งก็ยังทำให้เกิดการบริหารต้นทุนได้ดีขึ้น เมื่อเทียบกับขนาดของธุรกิจ Economy of Scale แล้วก็ทำให้บริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ โดยนายพงษ์สฤษดิ์ตันติสุวนิชกุล ประธานกรรมการบริหาร BEM ยังได้กล่าวด้วยว่าการได้รับงานรถไฟฟ้าสายสีส้มทำให้ BEM มีงานอยู่ในมือหรือว่า Backlog ถึง 250,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปัจจุบันที่มี 120,000 ล้านบาท ขณะเดียวกันนะคะ ปัจจุบัน BEM ยังอยู่ระหว่างเจรจากับรัฐบาลในโครงการก่อสร้างทางด่วนชั้นที่ 2 หรือว่า Double Deck และโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนไปถึงราชบูรณะช่วงวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ ที่รัฐบาลอยู่ระหว่างศึกษาความเหมาะสมในการคัดเลือกเอกชนบริหารงานเดินรถ คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในปีนี้ค่ะ โดย BEM ก็พร้อมที่จะเจรจาในทุกรูปแบบนะคะ หากรัฐบาลมีนโยบายให้ดำเนินการจะทำให้ BEM มีงานแบ็คล็อกในมือสูงถึง 300,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งความมั่นใจนะคะที่ BEM ก็ออกมาบอกแล้วว่าจะเริ่มเดินหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม คงอีกไม่นานเกินรอที่เราจะได้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกตามกำหนดเวลาที่กำหนดไว้ค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ หรือถ้าหากท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ